อันนี้คือแบบแนวเป็นลูกๆแข็งๆนะครับ ปรับ boost ขึ้นไป อันนี้ boost step ที่3ลูกลึกนะครับ เป็นลูกลึกกระเทือนนะครับ ถ้าต้องการแบบแข็งๆนะครับ ให้ปรับตัวนี้ลงมา
รอยยิ้มของ Invisalign ให้คุณพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ด้วยข้อมูลจากกว่า 10 ล้านรอยยิ้ม
โอ้ย โอเคนะครับผม สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้านั่นก็คือจะเป็น ครอสปั่น Low ล้วนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัว cross นะครับ cross เบสนะครับ แล้วมีตัวปั่นนะครับ ตัวปั่นเสียงให้ด้วยนะครับ คือถ้าทางภาคกลางเนี่ยถ้าพูดถึงตัวปั่นเนี่ยจะรู้หมดนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวเนี่ยที่ช่วยทำให้เนื้อเบสเสียงเบสเนี่ยมัน ยกระดับเสียงขึ้นมานะครับ ให้มัน ดุเดือดหนักแน่นแล้วก็นุ่มนวลนะครับ ตามใจเรานะครับ อย่างที่ ทางเนี้ยนะครับ ทางผมเนี่ยเล่นกันอยู่ประจำนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ ลูกค้าบอกว่า ขอแนวโชว์แนวรถแห่นะครับนะฮะโชว์ได้นะครับ แล้วก็แนวรถแห่ได้นะครับ แบบ ดึกดึกมันๆหน่อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วไอ้ step พวกนี้มันเป็น step ปกติอยู่แล้วนะครับที่ทำกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะบอกวิธีการใช้นิดนึงว่ามันจะมี volume อยู่ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆกล่องมันไม่ตรงนะครับ กล่องมันไม่ตรงรุ่นนะครับ ก็เลยต้องเอามาแปลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว บอกวิธีใช้นะครับว่ามีอะไรบ้างเห็นมันมีปุ่มเยอะเหลือเกิน อันนี้จะออกเสียงเบสล้วนเลยนะครับ จะออกเป็นเสียงเบสเสียง low นะครับ เสียง sub เนี่ยออกได้หมดนะครับ ชุดแรกตรงนี้นะครับจะเป็น cross หลักนะครับ เป็นตัว cross ปรับเสียงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ ปล่อยเสียงนะครับซึ่งสัญญาณจากจะมาจาก mix ก็ได้นะครับ หรือจะมาจากเครื่องเล่นเข้าโดยตรงเลยก็ได้นะครับ มาเข้าที่นะครับ เสียงมันจะมาที่ชุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ เสียงจะทำ ปุ๊บ อันนี้ผมปล่อยสัญญาณจากเครื่องเล่นละกันนะ นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อ๋อ โอเค เพลงมันเพิ่งจะมานะครับ ก็สมมุตินะครับ เราปล่อยสัญญาณมานะครับ ปุ๊บ เลือกเพลงใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็นะฮะเลือกเพลงใหม่นะครับ ก็พอเราปล่อยสัญญาณจากเครื่องเล่นมาปุ๊บเนี่ย volume ตัวนี้นะครับ มันจะมา แสดงผลกับไฟวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ มันจะมาแสดงผลกับไฟวิ่งตรงนี้ด้วย คือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเร่งไปแล้วปุ๊บ นะครับ แล้วไฟวิ่งมาแสดงว่าสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ สัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งเสียงหลัก 2 ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความถี่นะครับ จะให้เป็นความถี่เล็กความถี่ใหญ่เสียงหนักเสียงนุ่มเสียงกระแทกเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความถี่หลักเลย 2 ตัวเนี้ยนะครับ เราอยากจะให้หัวเล็กนะครับ เป็นแบบแนวพุ่งๆแข็งๆแทงๆหรือว่าจะเป็นแบบให้มีลูกหนักๆแน่นๆกระแทกขึ้นอกนะครับ2 volume 2ตัวนี้จะเป็น2ตัวที่เป็นตัวเลือกความถี่ ส่วนถ้าเราเลือกความถี่แล้วนะครับ สวิตช์3ตัวตรงนี้นะครับ มันจะมีความสัมพันธ์ผลเกี่ยวเนื่องกับไอ้2 volume ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตัวแรกตัวนี้นะครับ จะเป็นเลือกแนวแข็งกระแทกนะครับนะฮะพอเราเลือกแนวแข็งกระแทกแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็มาแต่งความถี่ให้ตรงกับเข้าตู้เราเห็นไหมครับ เสร็จแล้วสมมุติถ้าเรา โยกสวิตช์ขึ้นไปจะเป็นแนวนุ่มลึก นะครับ จะเป็นแนวนุ่มลึกนะครับ ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะเอาเลือกแนวไหนนะครับ เล่นแนวเพลงแบบไหนนะครับ เราก็เลือกสวิตช์ตัวแรก สวิตช์ตัวที่2นะครับ จะเป็นโยก boost ให้มันแนวเสียงเนี่ยให้มันเข้ากับตู้เราที่สุด หรือเข้ากับแนวเพลงให้ได้มากที่สุดนะครับ สมมุติว่าเราโยกขึ้นไปแล้วปุ๊บมันยังลึกไม่พอ ความนุ่มของมันเนี่ยมันยังไม่พอเข้าตู้ได้ เราก็สามารถเลือกสวิตช์โยกขึ้นไปนะครับ มันก็เนี่ยอย่างสมมติเนี่ยพอโยกมาปุ๊บเป็นแนว sound ผมเปิดเพลง sound ปุ๊บมันจะเป็นแนวแบบตุบตุบแข็ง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 ตุ้ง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 มาตุ้มตุ้มตุ้มมา มันก็จะเข้ากับคอร์สแต่ถ้าเราแบบอยากจะให้มันนุ่มขึ้นไปบึ้นบึ้นตุ้งตุ้งตุ้งเราก็โยกขึ้นไป แล้วเราก็แต่งความถี่ให้มันเนี่ยเห็นไหม ให้แต่งความถี่ให้เข้ากับเสียงตู้เราให้ได้ ถ้ายังลึกไม่พอนะครับ ยังแน่นไม่พอก็สามารถโยกขึ้นไปก็ได้ หรือจะปรับลงมาก็ได้ ตรงนี้มันเป็นเหมือนลูกเล่นเหมือนเกียร์รถอ่ะ เราจะเข้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะขึ้นเขาจะลงเขาจะขึ้นสะพานจะเบรกอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับ ตัวนี้แหละนะครับ เป็นเหมือนเกียร์เอาพูดตรงๆนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เป็นตัวแต่งความถี่นะครับ เพลงหมดอีก นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเล่นใหม่ๆนะครับ มันก็จะงงนิดนึง แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ย มันบอกเลยว่ามันมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้ว volume ตรงนี้กับตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้ไม่ใช่ volume หลักสัญญาณหลักนะครับ volume สัญญาณหลักมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว4 volume ตรงนี้นะครับนะฮะคืออะไร4 volume ตรงนี้คือตัวนี้จะเป็นรับสัญญาณมาจากตรงนี้ทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งเสียง เห็นไหมครับ เนี่ย บึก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 มานะครับ เนี่ยตรงนี้เราปล่อยสัญญาณมาแล้ว ถ้าเราไม่เร่ง volume ตัวนี้มันก็จะไม่ดัง แต่ตัวนี้จะเป็นปล่อยเหมือนปล่อยสัญญาณให้ไฟวิ่งให้เรารู้ว่าสัญญาณนี้มาแล้วนะ เราก็ใช้ตัวนี้เร่งขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยครับมาตึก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 ถ้าปิดลงหมดเนี่ยจะแข็งโป๊กเลย เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยปรับได้หมดนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เป็นตัวเร่งเสียง นี่เป็นตัวคุมนะครับ เป็นคุมขาออกนะครับ ตัวนี้คุมขาเข้า ตัวนี้คุมขาออกนะครับ เนี่ยเราก็เร่งขึ้นไป ส่วนอีก3 volume ตรงนี้นะครับ ส่วนอีก3 volume ตรงนี้มันเป็นตัวเหมือนยกเสียงครับ เหมือนยกเสียงอยากให้มัน ลึกลงมาอีก ให้มันแข็งขึ้นอีกนะครับเราจะดูว่ามันเป็นยังไงผมปิด volume ตรงนี้หมดเลยนะครับ ผมปิด volume ตรงนี้หมดเลยนะครับ แต่ตรงนี้เราได้ความถี่ปกติแล้วเราเร่งตรงนี้ มันจะไม่ค่อยดังนะมันตรงนี้มันจะไม่ค่อยดัง เราต้องเร่ง volume ตรงนี้ขึ้นมา อันนี้จะเป็นฮึบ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 เห็นไหมฮะ มันจะเป็นเสียงลึกกระแทกเป็นเสียงลึกกระเทือน ถ้าเราต้องการเสียงแบบนี้เราก็ เห็นไหมครับ มันจะเป็นบึบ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 ลอง volume อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะตุ่มตุ่ม เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นลูกกระแทก แต่อันนี้จะแค่ฮึบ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 เห็นไหมเป็นคำรามนะฮะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้จะเป็นเสียงแข็งมาเลย โป๊กโป๊กโป๊กมาเลย นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เติบเติบเติบมาเลย อ่ะ ปุ๊บเห็นไหมพอปิดพอเราเบาหมดปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะนะครับ เสียงก็จะเบาตามนะครับซึ่งจริงๆวิธีการใช้คือให้เราปรับตรงนี้ไว้ครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับ ให้ปรับตรงนี้ไว้ครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับตรงนี้นะชุดตรงนี้ อันเนี้ยถ้าข้างล่างจะเขียนว่า EQ Low ตรงนี้ครับ EQ Low ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี1 2 3นะครับให้เร่งไว้หมดเลยตรงกลางนะครับแล้วเรามาฟังเสียง ความแน่นมันจะนะครับระดับหนึ่ง ส่วน ถ้าเกิดว่า เราต้องการให้หัวลูกมันแข็ง เห็นไหม อันนี้ลูกแทงมาตึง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  แต่ถ้ามันแข็งไปเราฟังนกหูเราอยากได้ลูกนุ่ม เราก็มาเน้นอันนี้เอามันก็ฮึมฮึมฮึม สมมุติโอ้โหมันฟังแล้วมันไม่มันนะครับเราต้องการเนื้อตัวนี้ ความกระโชกของเสียงก็จะเพิ่มขึ้น เนี่ยครับ คือให้ทุกเราให้มันอยู่ตรงกลางก่อนเสร็จแล้วเราอยากจะได้เนื้อไหนเพิ่มเราเร่งตัวนั้นเพิ่มเร่งได้ทุกตัว เนี่ยยิ่งเร่งยิ่งแรงยิ่งเร่งยิ่งมันนะฮะ แต่ถ้าเร่งแล้วเสียงมันเหมือนมันไม่ค่อยมาเราก็มาแต่งความถี่ตรงนี้เพิ่มเห็นไหมตรงนี้ เนี่ย แล้วลองฟังแนวรถแห่ดู เนี่ยแนวรถแห่ตึม แล้วแนวรถแห่มันต้องลึกแน่นเราก็บูทยกขึ้นไป มันจะดุดดุดดุดตุกตุกตุกนะ เราก็ปรับความถี่ ตุกตุกตุกเห็นไหมเสร็จแล้วเราอยากใช้หัวเบส เราก็ใส่หัวเบสไป นั่น เนี่ย ขึ้นอยู่กับเราเล่นนะครับตัวนี้ทำอะไรตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกอะไร เป็นตัวปิดเสียงอะนะครับก็คือสัญญาณขาเข้าอะนะครับเป็นตัว stop สัญญาณขาเข้าเลยนะครับ นะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับ <laughs> คือ ตรงนี้บอกว่าตัวนี้มันเป็นเสียงเบสล้วนนะครับเป็นเบสล้วนใครจะได้อยากจะได้กลางล้วนแหลมล้วนก็ทำได้นะครับคือแต่กล่องเนี่ยมันยังไม่ลงมันยังไม่ตรงรุ่นเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเอามา ดัดแปลงนิดนึงนะครับก็เลยว่าโอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็นะครับติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องลูกค้านะครับออเดอร์ลูกค้า นะครับก็เดี๋ยวทำการจัดส่งนะครับ อันนี้ของลูกค้าจังหวัดอะไร เก็บแป๊บนึง โอเค ก็เป็นของลูกค้าจังหวัดสกลนะครับ ต้องการแนวแบบรถแห่มันๆนะครับ เอาไปกระซวกเขานะครับนะครับ ไปเปิดโชว์ก็ได้นะครับ ไปเปิดใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวหน้าก็จะมีคอร์ส4ทางนะครับ ตัว Turbo Boost อีกหลายตัวนะครับ ที่ยังทำส่งไม่ทันนะครับ ก็พยายามทำส่งเรื่อยๆนะครับ เพราะแต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลานะครับ รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ของผมเนี่ยทำไม่เหมือนใครนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ